สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วพี่น้อง วันนี้ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ครับ วันนี้พามาดูชวนชมที่ผมจะทำเป็นแฟนซีพี่น้อง ต้องบอกก่อนเลยต้นนี้ ทำเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ เดิมทีเป็นแค่ ละอองทองและบาร์บี้ นะครับ สี่กิ่งด้านข้างพี่น้องครับนี่กิ่งด้านข้างพวกนี้นะครับ เป็นละอองทอง สามกิ่งตรงกลางเป็น บาร์บี้ บาร์บี้ นะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาทำใหม่พี่น้องครับ ให้มันเป็นแฟนซี สี่สีนะครับ กิ่งนี้ เป็นบาร์บี้พี่น้องครับ สามกิ่ง ก็จะเอาไว้แค่กิ่งเดียวนะครับ เอาไว้กิ่งเดียวพี่น้อง ผมก็ไปเอาคาราเมลมาเทียบ แล้วก็ไปเอาขอให้รวยมาเทียบนี่ ขอให้รวยเป็นดอกชั้นเดียวพี่น้องครับ เอามาเทียบดู ได้สี่สี ถือว่ามันตัดกันดีอยู่นะครับพี่น้องครับ ผมก็เลยจะมาทำเป็นแฟนซี จริงๆมันติดหมดแล้วล่ะพี่น้องครับ ไม้ตัวนี้นะครับ บาร์บี้มีกิ่งมาสามกิ่ง ก็เลยจะเก็บไว้ กิ่งกลาง ก็จะเป็นคาราเมลนะครับ กิ่งนี้พี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ ผมจะเปลี่ยนมันให้เป็นแฟนซีไปเลยนะครับ โดยที่เอา ดอกขอให้รวย ชวนชมดอก ชั้นเดียวเอามาเสริมมัน ต้องบอกก่อนนะครับพี่น้องครับ การที่เราจะทำชวนชมแฟนซีพี่น้อง ไม่ได้ใช้เวลาแค่ปีเดียวนะครับ การเลี้ยงชวนชมให้โต โตได้ภายในปีเดียวแน่นอน แต่เราจะเลี้ยงยังไงพี่น้องครับ ให้ต้นสมบูรณ์ ให้กิ่งมันใหญ่ เพื่อจะมานั่งแท่นเป็นไม้สี นั่นแสดงว่าเราจะต้องเลี้ยงไม้ต้นนี้ให้ได้มากกว่าห้าปีพี่น้อง ใครบอกว่าปีเดียว เป็นไปไม่ได้พี่น้องครับ ถ้าเขาทำได้ก็ปล่อยเขาทำไปเถอะนะพี่น้อง กว่าเราจะเลี้ยงให้กิ่งมันใหญ่พี่น้องครับ นี่มันสำคัญตรงนี้นะครับ เลี้ยงยังไงให้กิ่งมันโตไวให้มันใหญ่ไวนะครับ ส่วนตัวก็ไม้ต้นนี้อายุประมาณห้าปีขึ้นแล้วพี่น้อง อายุเยอะมากพี่น้องครับ ชวนชมผมแต่ละต้นเลยครับ ใช้เวลานานมาก วันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนเขาให้เป็นแฟนซีไปเลยพี่น้อง กระถางสิบสองนิ้วพี่น้องครับ แน่นแล้วนะครับ ถ้าอยากให้มันสวยมันโตเร็วกว่านี้ ต้องหากระถางมาให้มันแล้วนะครับพี่น้อง นี่ครับ ถ้าบาร์บี้มีดอกมา ก็จะเป็น ประมาณนี้เลยพี่น้อง สีสันสวยงามนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นการเทียบสีพี่น้องจะต้องเทียบเอาครับหาชวนชม ดอกสวยๆมาเทียบเอานะครับ ว่าสีแต่ละดอกแต่ละต้นมันตัดกันดีแค่ไหนนะครับ ผมก็เคยลงไปแล้วพี่น้องครับวิธีการเทียบสีนะครับ เพื่อจะให้ชวนชมแฟนซีต้นนั้นนะครับ มันตัด สีดอกมันตัดกันนะครับเวลามันติดมามีดอกมาพี่น้อง ก็แนะนำให้ ทำวิธีนี้เลยพี่น้องเทียบเอาก่อนเทียบสีก่อนนะครับ ไม่เช่นนั้นนะครับเดี๋ยว พอติดแล้วมีดอกมาพี่น้องครับจะเสียใจทีหลังนะครับเดี๋ยวมาไล่ทำกันใหม่อีกพี่น้อง ก็คงจะมีแค่ สองสีแหละที่จะมาเสริมมัน ครับ ทั้งคาราเมลนะครับและก็ขอให้รวยพี่น้อง ส่วนกิ่งพี่น้องครับ ผมก็ไปตัดมาเรียบร้อยนะพี่น้องครับนี่ เขาแตกยอดใหม่แล้วพี่น้องแต่เราไปตัดมาครับ ตัวนี้เป็นกิ่งของคาราเมลพี่น้องผมจะตัดทิ้งเลยจุดดำๆนะครับ จะเอา จะเอากิ่งใหม่ตรงนี้ไว้นี่ กิ่งนี้ไม่เอาจะตัดทิ้งนะครับ และก็จะ วัดขนาดความสูงของกิ่งด้วยเพื่อให้มันเท่าเทียมกันนะครับ เวลามีดอกมันจะสวยงามพี่น้อง ตัดไปเลยนะครับตัดแล้วก็กระดาษทิชชู่เราซับยางหน่อยนะครับ ยอดตรงนี้ก็ปล่อยไปพี่น้องปล่อยไป นี่เขามียอดใหม่มาตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ประมาณ สามสี่ กิ่งกิ่งใหม่พี่น้อง สามสี่ กิ่ง ก็เป็นสายพันธุ์คาคาราเมลนะครับคาราเมล เราจะได้ชมชมสวยงามพี่น้อง อากาศเริ่มร้อนแล้วพี่น้องครับ ใครจะนั่งแท่นก็จัดไปจัดไปนะครับผม ต้นนี้ก็งดน้ำไว้เป็นที่เรียบร้อย น่าจะแห้งทั้งกระถางเลยแหละดูแล้ว พอนั่งแท่นเสร็จก็จะเอาไว้ในร่มลำไรนิดนึงพี่น้องครับสักสองสามวัน เดี๋ยวผมจะเอาออกสู่แสงแดดเลยพี่น้องครับ รอดูจังหวะที่เขาติดแล้วเดี๋ยวจะไปแกะ เอายางยืดทิ้งไปนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้กิ่งมันเน่าพี่น้อง สิบวันกว่าๆพี่น้องครับหรือประมาณสิบวันนะครับ นั่งแท่นมันก็ติดแล้วพี่น้อง ถือว่าติดแล้วแหละนะครับ เอายางยืดออกเฉยๆก็ได้ เพื่อป้องกันกิ่งเน่า เพราะว่าด้านในจะมีละอองน้ำเยอะ มาครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราจะมานั่งแท่นกันพี่น้อง แฟนซีของเราต้นนี้นะครับจัดไปพี่น้องครับ นี่แหละครับชีวิตคน เลี้ยงชวนชมชอบชวนชมพี่น้องไม่มีสิ้นสุดนะครับ อันไหนเปลี่ยนแปลงได้ก็เปลี่ยนแปลงไปพี่น้องครับนี่ ต้นนี้ก็ได้สีสีเลยทีเดียวนะครับผม มาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะนั่งแท่นก่อนพี่น้องครับ มาพี่น้อง มาทำให้มันเสร็จ เดิมทีเป็นบาร์บี้พี่น้องครับเราจะเปลี่ยนเป็นคาราเมล ครับ มีดก็ไปรับมาแล้วพี่น้อง บอกก่อนนะครับการใช้ชวนชม ต่อ ต่อสายพันธุ์อาราบิคัมยางมันเยอะนะพี่น้อง จะต้องตัดทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาตัดอีกรอบนะครับ เนี่ย กิ่งนี้ ตัดทิ้งไปก่อนเลยรอบแรกพี่น้อง กิ่งนี้จะเป็นคาราเมลนะครับกิ่งนี้จะเป็นขอให้รวยพี่น้อง เอ้ยนะครับผมจะเอาป้ายมาติดไว้ก่อน ผมใช้ปากกา นี่ มันเป็นปากกาลบคำผิดพี่น้องครับ ติดป้ายไว้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวลืม เอ ปากกาลบคำผิดหรือ ที่ชอบเรียกกันนะครับพี่น้องครับ เราเรียกกันลิขิตลิควิดนะครับลิควิด ขอให้ติดขอให้ได้ขอให้โดนพี่น้อง จะได้ไม้สวยๆกัน นี่ครับ ช่วงนี้เรื่องติด ไม่กลัวละพี่น้องเพราะว่าอากาศมันได้ ถ้าจะไม่ติดก็ตรงที่เราตัดนี่แหละพี่น้องครับ ตัดไม่ตรง เราจะต้องซับยางให้แห้งนะพี่น้อง มือถือผมก็ร้อนพี่น้องครับเครื่องมันร้อนครับ ร้อนแล้วหน้าจอมันจะดับลงพี่น้อง การนั่งแท่นก็ไม่ยากหรอกพี่น้องครับ ขอแค่ตัดให้มันตรงแค่นั้นแหละ ซับยาง อย่างที่บอกแหละพี่น้อง มันเป็นตอสายพันธุ์อาราบิคัม มันก็จะยากหน่อยนะครับ หันกิ่งเข้าด้านใน เสร็จแล้วก็ถุงมาครอบพี่น้อง ครอบแล้วก็รัดนะครับ จับถุง จับตรงยางดีๆแล้วก็ลูดลงทีเดียวเลยพี่น้อง บางท่านเขาไม่ถนัดแบบนี้นะพี่น้องครับเขาจะตัดเอาพี่น้องตัดเอา มันก็แล้วแต่ความถนัดของเราแหละพี่น้อง กิ่งมันเคลื่อน ก็ควรจะจับให้มันตรงนะครับ เราจะจัดไว้มุมใดมุมหนึ่งก็ได้พี่น้องครับ เอามาไว้มุมนี้ก็ได้พี่น้อง เอามาไว้มุมของถุงพลาสติกเนี่ยเอาไว้มุมใดมุมหนึ่งก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเอาไปวางไว้ตรงกลางอย่างเดียวพี่น้อง นั่งแท่นก็ไม่ต้องไปรีบพี่น้องครับ เอาให้มันชัวร์ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จับ ตรงยางนี่แหละ ลูดมันลงมาพี่น้อง เห็น ไหม มันก็จะตึงเลยนะครับแต่ถ้าไม่ตึง ก็ไล่จับ จับถุงพลาสติกได้ก็ดึงลงมานะครับให้มันตึงพี่น้อง ครับ และอีกกิ่งเดียวครับผม ตากิ่งไม่เยอะเลยพี่น้องจะออกให้หรือเปล่าเนาะนี่เนาะ กิ่งไม่ค่อยสวยพี่น้องครับ และเราก็ไม่มีกิ่งด้วยพี่น้อง เรื่องของเรื่องนะครับกิ่งเราไม่ค่อยมี อ่ะยังไงก็ขอให้ติดละกันจะได้ไม่ต้องซ่อมพี่น้อง นี่เลย สวยงามครับ ถ้าถุงมันยาวพี่น้องถุงมันยาวแล้วก็กรรไกรมาตัดก็ได้ตัดครึ่งนึงนิดนึงนี่นะครับตัดทิ้งก็ได้พี่น้อง ถ้าถุงมันยาวนะครับ ถุงมันยาวเกิน นี่พี่น้องก็ตัดเลยแบบนี้ครับผม เนี่ย เอาทิ้ง ตัวนี้เราเอาใช้แค่นี้พอ รัดยางได้สี่รอบพี่น้องครับ กิ่งเรามันไม่มีนะครับผมเราก็ต้องทำแบบนี้แหละพี่น้อง ถ้าจะเอากิ่งนี้มาพี่น้องครับมันก็เล็กเกินไป อันนี้เขาไว้เสียบยอดพี่น้อง เสียบยอดนะครับ เนี่ยถ้าจะเสียบยอดก็เอาออกอย่างนี้เลยเห็นไหม ตัด ตัดใบนิดนึงแค่นี้แหละพี่น้อง แล้วก็เฉือนแล้วก็เฉือนให้เป็นแบบนี้นะครับเขาก็ไปเสียบยอดเลย แต่วันนี้เรานั่งแท่นเราพี่น้อง ก็เสร็จสับเรียบร้อยพี่น้องครับ วันนี้ก็มานั่งแท่นไม้ตัวนี้เป็นแฟนซีพี่น้องครับ อ่าเอาออกไปนี่นะครับ มารอลุ้นกันพี่น้องครับ กี่วันจะติดให้เรานะครับ แดดเปรี้ยงๆแบบนี้นะครับ ยี่สิบหกแล้ววันนี้นะครับผม เสร็จสับเรียบร้อยก็ไปแล้วพี่น้องครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆพี่น้องที่ติดตามนะครับผม ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ